ประกันสุขภาพเหมาจ่ายเหมือนกันแต่ไม่เหมือนกันนะครับวันนี้อาจจะพูดถึงในส่วนของนะครับผมเนาะมี deductible กับไม่มี deduct หรือภาษาไทยคือมีรับผิดชอบส่วนแรกกับไม่มีรับผิดชอบส่วนแรกครับทุกท่านนะแบบประกันนะครับผมมันจะมีให้เราเลือก 2 แบบนะครับทุกท่านณปัจจุบันนี้นะแต่ว่าถ้าใครมีงบให้เลือกแบบไม่มีรับผิดชอบส่วนแรกเพราะว่าอะไรครับผมมันจะช่วยให้ทุกท่านเยอะแต่ถ้าใครมีสวัสดิการนะครับอาจจะซื้อแบบมี deduct นะครับผมหรือรับผิดชอบส่วนแรกเพราะว่านะรับผิดชอบส่วนแรกเนี่ยนะครับผมก็ให้บริษัท ประกันกลุ่มของเราจ่ายให้นะครับแต่นะขอโฟกัสไปที่นะครับผมเนาะประกันสุขภาพเหมาจ่ายที่ไม่มี deductible นะครับผมหรือรับผิดชอบส่วนแรกเพราะว่าอันนี้จะช่วยให้ทุกท่านเนี่ย เขาเรียกว่าใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นไม่ต้องมากังวลครับทุกท่านครับเพราะว่าถ้ารับผิดชอบส่วนแรกทุกครั้ง 30,000เนี่ยทุกท่านครับมันก็ไม่ได้เบานะทุกท่านเนาะ30,000นะครับเงินเก็บเนี่ยอาจจะหมดเลยก็ได้นะหรือบางทีมีเงินเก็บเยอะครับแต่ว่าอาจจะต้องหมดไปกับนะครับผมรับผิดชอบส่วนแรกตรงนี้นะถ้าจะซื้อนะทุกท่านครับให้ซื้อแบบประกันสุขภาพเหมาจ่ายที่ไม่มีรับผิดชอบส่วนแรกมันจะช่วยให้ทุกท่านใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นนะครับผมเนาะไม่ต้องมานั่งกังวลอะไรครับและค่าเบี้ยเนี่ยมันก็ไม่ได้แพงมากนะปัจจุบันนี้ยิ่ง FWD เองเนี่ยครับค่าเบี้ยไม่ได้แพงนะครับผมนะแต่ให้ความคุ้มครองที่คุ้มค่ามากกว่าแล้วก็ไม่มีรับผิดชอบส่วนแรกนะเคลมให้ตั้งแต่บาทแรกเลยนะครับผมเนาะประกันเหมือนกันแต่ว่าเหมือนกันไหมครับทุกท่านไม่เหมือนกันทุกท่านต้องรู้ว่านะครับผมเหมาจ่ายมีทั้งรับผิดชอบส่วนแรกกับไม่มีรับผิดชอบส่วนแรกให้ซื้อแบบ ไม่มีรับผิดชอบส่วนแรกสำหรับคนที่ไม่มีสวัสดิการบริษัทนะครับผม